สวัสดีครับผมบุ้ง99 Remap Performance นะครับ วันนี้จะพามาดู Remap CB 650R นะครับคันนี้เป็นตัว Naked นะครับ เป็นตัวไฟกลมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า remap แล้วจะได้อะไร เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการ remap CB650R นะครับคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะได้แรงม้าเยอะนะครับ เพราะว่ารถยังค่อนข้างสดและใหม่นะครับคันนี้นะครับมีพวกกรองอากาศนะครับ ระบบเดินอากาศอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าขึ้นกี่แรงม้านะครับ CB650R คันนี้นะครับหลังจาก remap นะครับก็ได้มาทั้งหมด 96.2 แรงม้านะครับที่รอบ 11,500 นะครับแรงม้าเดิมเนี่ยอยู่ 84.9 นะครับผมส่วน torque เนี่ยจาก 62.0 นะครับเพิ่มมาเป็น 66.6 นะครับที่แรงม้ามันโดนตอนมานะครับ เพราะว่ามันโดนตัดน้ำมันนะครับ มันหลีน้ำมันมานะครับ ช่วง 10,000 เนี่ยหลีน้ำมันมาทั้งหน้าเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้ได้มีการปลดนะครับ สังเกตว่ากราฟยกนะครับกราฟที่หลังจาก remap ไปนะครับ มันยกขึ้นมาเลยเห็นไหมครับแล้วก็เดินได้ยาวเลยนะครับ ส่วนอันนี้กราฟมันตกเห็นไหมครับ ตกมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมได้มีการปรับจูนนะครับ ไฟนะครับ น้ำมัน map sensor นะครับ พวก การดูดของลิ้นอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีการแก้ไข torque นะครับ สังเกตกราฟ torque นะครับ run แรกเนี่ยนะครับ กราฟมันจะไม่ค่อยเนียน เห็นไหมครับ มันจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมาดึงแรงช่วงประมาณ 8,000 นะครับผม แล้วก็ torque ก็หายแล้ว เพราะว่ามันโดนหลีน้ำมันมานะครับ หลังจากที่ remap ไปนะครับ ผมได้แก้นะครับ ยกทั้งกราฟนะครับผม ยกยันสุดเลยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ 99 Remap Performance and Dyno Test ครับ รับ remap มอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นนะครับ Big Bike ทุกรุ่นนะครับผม ก็ที่ร้านตอนนี้นะครับ รับทำ Yamaha Honda Kawasaki นะครับ แล้วก็รุ่นอื่นๆมากมายเลยนะครับ ใช้อุปกรณ์แท้ในการทำนะครับผม แล้วก็สำหรับ ZX10 นะครับ ตอนนี้มาใหม่เลยนะครับ สามารถใช้ shift down ได้แล้วนะครับ แล้วก็มี race mode มี pit lane นะครับ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ราคาเป็นกันเองนะครับ เพราะว่าเราใช้เครื่องมือแท้นะครับ ไม่ต้องเปิด member หรือเปิดอะไรทั้งนั้นนะครับ ราคาก็เลยสามารถ drop ลงมาได้อีกนะครับผม ยังไงฝากด้วยครับ 99 Remap Performance and Dyno Test ครับ สวัสดีครับ